แผนสุดท้าย หนองสุดท้ายสำหรับปีนี้ คันบ่ปีใหม่พุ้นแหล้ว บาดนี้ ปลาบ่แม่นได้เข้าสระนั่นเบิดบ่ อยู่บ่ หนองนั่นก็เป็นตาปลาหลายนั่น สระตัวนั้น สระเทิง มีดอกนี่ ถ้าเป็นบัวแนวนี้ปลาอยู่ เพราะว่ามันหล่ม คันบัวแดงนั่นบ่ผ่าน เป็นดินแน่น เป็นดินแน่น ปลาบ่อยู่ ปลาบ่อยู่ ปลาบ่มีหม่องลี้เนาะ หนีศัตรูยาก ถ้าแนวนี้มันหล่ม มันมุดลงดินได้ ตัวนั้นหนีบ่ออก คันงูตะเตีย งูหยังลงไปกินเนาะ นี่ ปลาแก่นแน่นอนนี่น้อง นี่แม่นจะมีแต่มีปลาเนาะ แผนสุดท้ายแล้วบ่นี่ สำหรับปีนี้
สุดท้าย
แผนสุดท้าย คันบ่ว่าปีใหม่จั่งว่ากัน หลังปีใหม่ สงกรานต์
เบิดอัลบั้มนะ
นี่ล่ะเบิดอัลบั้มแล้ว ลุยเบิดนะ ประเภทอาแถวนี่ ห่วย หลุมตัวที่เขาเฮ็ดไว้นี่แม่นบ่ หลุม กินอยู่บ่ เขียดเขียวให้กินนั่น โอ้ย เป็นตามีพอได้แก่อยู่ดอกตัวนี้ คันดินแนวนี้มันปลาอยู่ดี หนีศัตรูได้ ฮะ หนองนี่ก็เป็นตาปลาหลายนี่ หนองประจำเธอแล้วนี่เนาะ บ่มีท่อสอดข้ามไปตั๊ว บกกะบายพุ้นแหล้วนี่ เบิ่งทรงแล้ว ลอดอุโมงค์ครับ นี่ยังอีก โอ้ย เป็นหลายงู ตะเตียน ตะต่อย โอ้ ยาวมาฮอดอีกตั๊ว โอ้ย หลุมอีหลีบอย หลุมเขาใส่หลุมแบบว่า ให้ปลาโดดนะ ไกลเติบอยู่เด้อพุ้น ความยาว ฮะ สุดเนี่ย ประมาณ 100 เมตรจังวะ เนาะ 100 เมตร หนองเนี่ย ประมาณเที่ยงได้เก็บอยู่ดอก ฮะ ไปได้ก่อน
เจ้าหลาย
บินบ่แข็งบ่ บ่ขึ้นเมือกินข้าวบ่ สูบไปแต่คืนนั่นแหละครับ ตั้งเครื่องประมาณ 4-5 ทุ่ม 5 ทุ่ม บ่ทันบกอยู่ บกน่าจะเกินเที่ยงนะ มื้อนี้ สุดนี่ละ 100 กว่าเมตร ฮะ เดี๋ยวน้ำบกเฮาจั่งมาเบิ่งมาลุ้นกัน โอ้ แต่ว่าหม่องนี้ฮกแน่ แต่ว่าก็
ตัวนี้ต้นสิบ่อยใหญ่อยู่หม่องนึงนี่
คืออยู่ หนองนี่บ่ หนองน้อยนี่ก็สำคัญเด้นี่ หม่องซุ่งปลาเด้นี่ เฮ้ย ย่างสิก็ได้ คลองอาเก่า อาเก่า ซาดไว้แล้วบ่ เที่ยงได้แล้วนี่ เที่ยงได้เก็บนี่ เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเฮาสิหมานบ่หนองนี่ ตั้งเครื่องไว้แต่คืนสิบกแล้วล่ะ บ่น่าจะเกินเที่ยง ดูผล เดี๋ยวอัปเดตอีกเทื่อหนึ่ง รอลุ้นนะครับ นี่สมความยากบ่ แต่ก็บ่เกินมนุษย์ ปลามีบ่มีอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าก็เป็นตามีอยู่เด้พุ้น เบิ่งท่าทาง บุดวัดบุดวัดอยู่เด้ ที่แน่ปลาเข็งกับปลาดุกนี่หลายคักขนาดนี้ ปลาค่ออีกตัวแปรหนึ่ง โอเคครับ ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่ หมอกออกเบิดละ
บินไปใส่ยาว